ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ หน้างานที่วัดหอทองคำนะครับก็ คลิปที่แล้วที่เราลงกันไว้ก็ ผูกเหล็ก นะครับแล้วก็เข้าแบบคานครับแล้วก็ตอนนี้ก็เทไปแล้วครับ เทไปครึ่งหนึ่งแล้วครับแล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งก็ กำลังถอดแบบ ตรงนี้แล้วก็ไปประกอบอีกครึ่งหนึ่งครับ ก็เท เที่ยวละ45 เมตรนะครับ ว่า90 เมตร เสร็จด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ข้ามไป เล่นด้านนู้นกันต่อครับเพราะว่า รถเจาะเข็มไปเมื่อวานนี้ครับ นี่จะพาเดินดูครับ ก็ คลิปที่แล้วเททางนู้นมาแล้วนะครับข้างในออกมาก่อนครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ผูก เหล็กอีกด้านหนึ่งก็ น่าจะได้เทอีกประมาณ2 วันประมาณนั้นครับ นี่กำลังผูก ก็ เทคานนะครับแล้วก็เทเสา ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เหล็กคานต้องอยู่ในเสานะครับถึงจะถูกต้อง รอยต่อเหล็กก็ต้องสลับนะครับห้ามตรงกัน นี่ครับ อันนี้ก็ที่เทไปเมื่อวานนี้ครับ ก็ พอดีผมไม่ได้อยู่ทำคลิปตอนเทครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มรื้อแล้วครับ ก็ รื้อออกมาก็ ละเอียดดีครับสวยดีเพราะว่า ก่อนเข้าแบบเราก็ต้องทาน้ำมันอยู่แล้วครับ ไม่มีโพรงครับไม่มีพุน คาน40นะครับ20 40พาเดินดูกันเลย ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับเข้าดูหน้างานจริงได้ มีหน้างานจริงให้ดูครับ ไม่ทิ้งงานแน่นอน โซนจังหวัดชัยนาท หรือจังหวัดใกล้เคียงก็ได้ครับ รับ แต่ถ้าไกลมากก็ต้องพิจารณาอีกทีครับเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีคลิปหน้าก็ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ติดตาม ด้วยครับช่างแจ่มชัยนาทครับผมสวัสดีครับ